เฮียใครวะ ทุกคนเหมือนแม่นางดาวเรืองนะ แม่นางดาวเรือง เธอเหรอ เดี๋ยวนะ เธอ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 มาทำอะไรที่เนี่ย
เรามาหานาย
มาหา เธอมาหาเรา มาหาทำไมแล้วเธอมาถูกได้ไงเนี่ย แปลกมาก
ลงมาสิ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ลงทุกคน เขาเรียกผมลงไปนะ กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก พี่ๆครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่ผมทำห้างไว้ ผมจะกลับมาที่ห้าง เพราะว่าพี่ๆครับ ก่อนหน้านี้วันที่แล้วเนี่ย ช่องเดินทางสไตล์ออมแอม มาที่ห้างผมแล้วเจอคนป่าบาลูโผล่มาใต้ห้างมาเรียกให้ลงไป ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แล้วทำไมบาลูแบบดูผิดปกติไปตามที่น้องเล่านะ น้องบอกว่าเจอเหมือนคนป่าบาลูที่พี่แฝดเคยดูแล มาเรียกใต้ห้างให้ลงไป แต่ว่าไม่พูดไม่จาแค่ทำแบบมือเหมือนให้เรียกลงไปพี่ แต่น้องไม่ยอมเชื่อ โชคดีที่น้องแบบตั้งสติแล้วก็ใจแข็งไม่ใจอ่อนลงมานะ น้องไม่เชื่อ น้องก็เลยอยู่ด้านบนแล้วก็เอาไฟแช็กคู่ จุดไฟแช็กคู่นะ มันก็กลัวพี่ๆมันก็กลัวนะ ทีนี้ ผมอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า ยังไม่มีโอกาสไปหาบาลู จะถามบาลูกับตัวเองว่าจริงไหม แต่วันนี้ผมขึ้นมาที่ห้างเนี่ย เพื่อจะมาพิสูจน์ว่ามันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมมันโผล่มาเป็นพวกสมิงแปลงกายหรือเปล่า ก็ไม่แน่ทุกคนนะ แต่โชคดีวันนั้นที่น้องน้องออมเนี่ย ตั้งสติแล้วก็ไม่ไว้ใจ เอาไฟแช็กขู่มันจนมันหนีไป ถ้าเป็นบาลูจริงๆ ก็ต้องเรียกหรือว่าพูดออกมา แต่นี่ไม่มีไม่พูดทำแค่สัญลักษณ์มือไม่ส่งเสียงออกมา ก็เลยคิดว่าเป็นพวกสมิงมากกว่านะพี่นะ พวกไอ้พวกสมิงแปลงกาย โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปที่ห้างกัน แล้วก็ไปดูว่าจะเจอเหมือนที่น้องออมเจอหรือเปล่า แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้ด้วย แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับผม ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไป เราจะได้มีแรงผลักดันในการทำคลิปเรื่อยๆพี่ๆนะ โอเคทุกคน เดินทางไปที่ห้างกันทุกคนนะ ไป ดูครับ ตอนนี้ป่า ป่าแห่งนี้ต้องบอกว่า เริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มันแปลกมาก เดือนนี้ปกติจะต้องแห้งแล้ง แล้วก็ร้อนมากๆนะ เดือนมีนาเมษาเนี่ย แต่ตอนนี้คือแบบอยู่ๆอากาศก็เย็น เย็นผิดปกติ อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าผมตื่นมาเนี่ย เย็นมาก อากาศเย็นมากพี่ๆ เหมือนแบบหนาวๆเนาะ แปลกมากๆเลย ระวังทางมาห้างก่อนนะ ก็จะประมาณนี้ ก็อากาศดีทีเดียว วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนพี่ แดดออกอ่อนๆนะ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวขึ้นด้านบนนี้ไปก็เจอห้างแล้วพี่ๆเดินมาด้านบนนี้ก็เจอห้าง ห้างผมจะอยู่ด้านบนเขา วิวจะสวยมาก แต่ผมจะมาพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่น้องอ๋อมนั้นเจอนั้นเป็นจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพราะอะไรถึงมีพวกสมิงแปลงกาย มาเป็นบาลูออกมาให้น้องเห็น อยากรู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงเป็นบาลู ถึงเป็นแบบในรูปรูปร่างของบาลู บาลูคนป่าเลยพี่นะ อืม แปลกมาก ทางก็ค่อนข้างจะรกๆหน่อยนะ มันมีการคุ้ยตรงนี้ให้เป็นร่องรอยเหมือนพวกไก่ป่าหรือเปล่านะ ไก่ป่าคุ้ยหรือเปล่า น้องอ่อมไปบอกผมเลยพี่นะ น้องก็บอกน้องก็ตกใจนะก็กลัว แต่ว่าตั้งสติ พยายามตั้งสติ แล้วก็ผมบอกไปว่าถ้าเจอพวกสิ่งแปลกๆอ่ะ เอาไฟแช็กจุดก่อนเลย น้องก็ทำตามที่ผมบอกนะ ทำตามน้องก็เลยจุด ทีนี้มันรู้สึกมันกลัว มันกลัวไฟนะพวกสมิงพี่นะ มันกลัวไฟเนี่ยผมเดินเรื่อยๆ ผมดูธรรมชาติไปด้วย ชมธรรมชาติไปด้วยนะพี่ๆนะ ดูว่าความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยใบไผ่ต่างๆ ใบไม้หรือว่าต้นไม้ต่างๆ มันเริ่มงอกออกมา เริ่มแบบแตกกอออกมาตามพื้นดินนะ หลังจากที่ไฟไหม้ไปแล้วนะ ตรงนี้ เป็นบริเวณที่แบบโล่งนะ โล่ง ดูสะอาดตาแล้วก็ ผมมาเจอเถาวัลย์ที่ใหญ่แล้วก็สามารถ ผูกเปลนอนสบายมากจุดนี้ เสียงเหมือนมีการตะโกนออกมาในป่า นะพี่พี่ โอเคคน เดี๋ยวเรา เดินทางขึ้นห้างดีกว่าผมเดินมาดูพื้นที่ตรงนี้มันดูโล่งๆนะ มันมีการใช้ในการตั้งแคมป์หรือเปล่า นะจุดนี้ เดินทางขึ้นห้างกันก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ถึงห้างผมจะเริ่มถ่ายพี่ๆดูอีกครั้งนะเดี๋ยวจะดูเบื่อไปถ้าไม่มีอะไรนะ โอเคทุกคน ไป เดี๋ยวขึ้นห้างกันก่อนดีกว่า โอเคพี่ๆตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาบนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่บนห้างอย่างปลอดภัย ส่วนเรื่องที่น้องอ๋อมมาเจอ คนป่าบาลูนั้น จะผมวันนี้ผมจะเจอหรือเปล่ากับตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะ ถ้ามันจะโผล่มาตอนนี้ก็โผล่มาเลยเพราะว่าผมคิดว่ามันคงรู้ตัวแล้วถ้าผมมาเนี่ย เพราะผมก็เสียงดังพอสมควรนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือใครกันแน่ นะ เป็นสมิง หรือเป็นคนแบบว่าผีป่าแปลงกายหรือเปล่านะแต่แปลงกายเป็นบาลูเนี่ยแปลกมากพี่พี่ หรือมันต้องเป็นคนที่เรารู้จักมัน แล้วก็เคยรู้จักบาลูจะมาแปลงกายเป็นบาลูได้พี่พี่นะ ก็โชคดีที่วันนั้นน้องตั้งสติทันนะพี่นะไม่งั้นนี่ถ้าเชื่อหรือว่าหลงกลนะคงจะเสร็จมันแน่ แล้วเป็นผู้หญิงด้วยทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะ ผมเตรียมน้ำขนมมาแล้วเดี๋ยวกินน้ำขนมกัน วันนี้ก็ อากาศ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะพี่เพราะว่าแดดไม่ค่อยร้อนแล้วก็ลมพัดเย็นมาก แต่ อยู่ๆอากาศก็หนาวพี่เมื่อเช้าอากาศเย็นหนาวเหมือนเหมือนหน้าหนาวแต่จริงๆก็ไม่ใช่หน้าหนาวนะ อืม เผือกสดชื่น ทุกคนครับ อยู่ๆลมก็พัดนะ ลมพัดแรงมาก อยู่ๆลมก็พัดแรงมากพี่พี่แปลกมาก ลมมาผิดปกตินะเหมือนมี สิ่ง บางอย่างไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีกำลังมาด้วยนะ ผมรู้สึกแปลกๆนะ ผมยังไม่เคยให้พรานหานมานั่งห้างผมนะพี่นะ ผมจะลองให้พรานหานมานั่งห้างผมดูว่าดูว่าจะเจอ ดูว่าถ้าท่านมานั่งเนี่ยจะเจออะไรเด็ดๆหรือเปล่า ไอพี่ ถ้าพรานหานได้มานั่งห้างผมท่านคงจะ ต้องเจออะไรแปลกๆบ้างเลยนะ มานอนรอกันดีกว่าพี่นั่งรอไปก็ง่วงเปล่านอนรอดีกว่า หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนนะพี่พี่ ผมมาน่า จะ ครึ่งชั่วโมงละก็ยังไม่มีอะไรโผล่มานะ ทุกคนได้ยินไหม ไม่รู้หูผมแว่วหรือเปล่า คือมันมีการ เดิน มันมีการเดินใต้ห้างเนี่ยแต่ผมก็ไม่เจออะไรนะ ถ้าพี่ เอฟ ซี เจออะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเจออะไรหรือเปล่าใต้ห้าง ได้ยินไหม ได้ยินเหมือนผมไหม ไม่รู้ว่า พี่เสียงมาอีกแล้ว ไร อยู่ไหนออกมา แต่เสียงมันเป็นผู้หญิงนะพี่พี่ เสียงเหมือนผู้หญิงมากเลย หรือว่าเสียงกอไผ่เสียงลมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เสียงเป็นผู้หญิงมาก ผมกำลังหามองอยู่นะ เสียงไม้ไหมพี่ เสียงเรียกเหมือนไม้ไม้อะไรไม่รู้ว่ะพี่พี่ เสียงใครก็ไม่รู้นะ แล้วเสียงนกร้องมาเนี่ยเหมือนแบบนกเจออะไรบางอย่างแล้วก็ส่งสัญญาณมาพี่พี่ ผมจะไม่ลงห้างเด็ดขาดนะจนกว่าจะเจอตัวมันนะ ไม่โผล่มาใช่ไหม ไม่โผล่มาเดี๋ยวผมเรียกมันเอง นะ ไม่โผล่มาใช่ไหม หึ โผล่มาใช่ไหมไม่โผล่มาผมเรียกมันเองพี่ นะ แปลกอีกแล้ว ของมันขลังจริงว่ะพี่ ผมจุดประทัดไม่ติดอ่ะ ไม่ติดสักลูกเลย ประทัดที่ผมจุดไปไม่ติดสักลูกเลยนะ โคตรแปลกเลยทุกคนนะ แสดงว่า ไม่ธรรมดาละไอ้สิ่งที่มันกำลังจะมาจะมาหาผมเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งปกติละ เสียงออฟอ่าเอนดูโรพี่ ผมจุดประทัดไปบอดหมดเลยนะ บอดหมดเลยนะผมไม่ได้ยินเสียง ตอนเนี้ยเสียงมีแค่เสียงวิบากเอนดูโรที่ดังออกมาแล้วก็ เสียงหญิงสาวคนนั้นหายไปแล้วทุกคนนะแต่ผมได้ยินเสียงว่าเรียกไม้ไม้ผมรู้ไม้อะไรนะ ไม้ไหนหรือว่าเรียกเรียกหาใครหรือเปล่า คนหลงทางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้พี่นะ แต่ตอนเฮ้ย เฮียใครวะ ทุกคนเหมือนแม่นางดาวเรืองนะ แม่นางดาวเรือง เธอเหรอ เดี๋ยวนะ เธอเธอเธอมาทำอะไรที่เนี่ย
เรามาหานาย
มาหา เธอมาหาเรา มาหาทำไมแล้วเธอมาถูกได้ไงเนี่ย ฮะแม่นางดาวเรือง เธอมาถูกได้ยังไง เราไม่เคยพาเธอมาเลยนะ
เราตามนายมา
ตามมาตอนไหนทุกคนเขาบอกว่าตามผมมาพี่พี่ ตามมาได้ยังไงอะ แปลกมาก
ลงมาสิ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ลงทุกคนเขาเรียกผมลงไปนะ ผมไม่รู้ว่าใช่นางดาวเรืองจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นนางดาวเรือง นางจะตามผมมาทำไม ในเมื่อนางก็ต้องรอสามีนางผมก็ ขึ้นมาที่ป่าเพื่อจะมานั่งห้างดูหาความจริงแต่มาเจอนาง ผมว่าไม่ใช่ละ สมิงแปลงกายหรือเปล่า หรือเป็นผีป่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นางดาวเรืองไม่ใช่อย่างนี้พี่ๆนะ ชุดเหมือนมากแต่ว่าดูจากลักษณะไม่น่าใช่นางดาวเรืองพี่ กลับไปเถอะเราไม่ไปกันเธอหรอกไปเถอะไป
ลงมา
ไม่ลง เหมือนนะคล้ายๆนางดาวเรืองแต่ไม่ใช่พี่ ไป เราไม่ไปกับเธอหรอกไปเลย ลมก็พัดอีกเอ้า ถ้าเธอคือคนจริงๆอ่ะ เธอเอาไฟแช็กเราไปจุด นะ ฉันจะโยนไฟแช็กให้เธอนะ เธอจุด เธอจุดติดหรือเปล่า เธอกล้าจุดหรือเปล่า ฮะ
ฉันทำไม่เป็นหรอก
เธอมาตอแหลไม่ได้นะ เธอมาตอแหล เธอจุดไฟแช็กไม่เป็นเธอไม่ให้คนแล้วเธอโง่ไหมเหรอ หืม
เตียงฉันไม่มีนะ
มันไม่ยากหรอกของแค่นี้ เมืองเธอไม่มีบ้าเลย แค่ไฟแช็กนี่นะ
ใจร้าย
ชวนเขาว่าผมใจร้ายนะ ข้าไม่ใจร้ายหรอกแต่ข้าไม่ไว้ใจ ข้าโดนมาเยอะแล้ว นะข้าไม่ไว้ใจครั้งนั้น ไป
ใจร้าย
ไป
ใจร้าย
พวกคนไม่ใช่นางดาวเรืองผีป่ามากกว่านะ เป็นผีป่ามากกว่าพี่พี่ นะผมเป็นผีป่ามากกว่า ทุกคนมันไปละมันไปละ มันไปละ
ใจร้าย
ไป รู้ว่ามันเป็นผีป่า ไปเลย ไปแล้วคนไปแล้วไปแล้ว โอเคผมขอ ดูสักครู่นะว่าเจออะไรหรือเปล่าถ้าไม่เจอผมจะกลับแล้วเพราะว่าลมพัดแปลกๆพี่พัดมาแบบว่า ต่อเนื่องเลยอะมันไม่หยุดพัดเลยพี่มันแปลกมากดูดิ ไปทุกคนเก็บของกัน